ไม่เป็นไร มันอยู่ที่มุมมองของท่าน อยู่ที่คนสำหรับคลิปลง แต่ท่านคิดว่าผมเป็นคนสร้างภาพ ผมก็ยอมรับว่าผมเป็นคนสร้างภาพ แต่ว่าภาพก็คือภาพที่มันดีเท่านั้นครับ ภาพที่ไม่ดีเราไม่ทำ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ตุ้มลูกตุ้มเต้าไปโดนๆ ตั๊ว
หลังจากที่ผ่านพ้นวันแม่ไปเนาะครับเนาะ บอสโจก็ได้ทำหน้าที่ของลูกที่ดีนะครับ แม่นก็บอกว่าลูกบ่ได้กลับ ก็มาทำงานตามหน้าที่ของศิลปิน ก็ได้อวยพรให้แม่นะครับ อยู่ดีมีแฮงครับ เป็นร่มโพธิ์ร่มไทร ตุ้มโฮมลูกเต้าไปนานๆ เด้อคุณแม่ รักครับนะ เพิ่นก็พร้อมกับได้โอนเงินให้แม่นะครับ 100,000 บาท แล้วก็กับได้โทรไปคุยกับแม่แล้วครับ แม่ก็อวยพรให้ลูกเนาะครับเนาะ แม่นสิอยู่ไสเฮ็ดงานเฮ็ดการหน้าที่ใด แม่ก็ฮักลูกคือเก่า ลูกก็ฮักแม่คือเก่าเนาะครับเนาะ นี่แหละครับ ความเป็นแม่มันถิ่มกันบ่ได้หรอกครับ เลือดมันก็ข้นกว่าน้ำ อย่างที่เพิ่นได้ว่าล่ะครับ ความผูกพันเนาะครับเนาะ หลังจากที่ได้โทรหาแม่นะครับ บอสโจก็ได้เว้าถึงเรื่องราวอดีตนะครับที่ผ่านมา บางคนก็มองว่าสร้างภาพเนาะครับเนาะ แต่ว่าบอสโจเพิ่นก็บอกเลยครับ แม่นภาพกับภาพในสิ่งที่ดี บ่แม่นเฮ็ดสิ่งที่บ่ดีเนาะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นเฮ็ดยูทูบใหม่ๆ อย่างที่คนได้ติดตามเรื่องราวชีวิตเพิ่นมาล่ะครับ บางครั้งนะครับ ชีวิตก็ถ่ายทอดลงสู่โซเชียลเนาะครับ มุมมองต่างๆ เนาะครับ หรือคลิปเว้านัวหัวม่วน ทำไปนะครับ หลายบทบาท มี FC เป็นพี่น้องกันครับ ยามทุกข์ยามหยังครับ ก็สิพอได้ส้นกันเนาะครับเนาะ แล้วก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน เวลาม่วน พี่น้องก็ม่วนซื่นไปนำกัน คนเฮานะครับ ขณะมีลมหายใจอยู่ก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้มันดีที่สุด แต่ละอาชีพแต่ละสาขา ทำให้มันเต็มที่ บ่ต้องไปเบียดเบียนผู้อื่น ยิ่งมือผู้ให้ เฮ็ดจั่งใดก็สูงกว่าผู้รับ ให้ด้วยความสบายใจครับ หวังว่าบุญบารมีที่สร้างมานี่ ก็สิส่งหนุนต่อครอบครัวบุพการี ปกปักคุ้มครอง ได้เจริญเจริญขึ้น ได้มี FC ฮักแพง มีลูกทีมหรือเพื่อนร่วมงานนะครับ สมัครสมานสามัคคี พร้อมที่สิสู้ไปนำกัน แม่นมีอุปสรรคกะกอดคอกันสู้ ให้ผ่านพ้นไปด้วยดีทุกสิ่งทุกอย่าง นี่แหละครับคือข้อความนะครับที่บอสโจเพิ่นได้เว้า หลังจากที่เพิ่นต่อสายตรงหาคุณแม่สุภาพเนาะครับเนาะ ถือว่าบอสโจนะครับ เป็นผู้ที่คิดดีนะครับ การเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมานี่ ก่อนสิเฮ็ดลงไปนี่ แม่นคนสิว่าคอนเทนต์ก็ตามนะครับ เพิ่นก็ต้องคิดกลั่นกรองออกมาดีอีหลีเด้อครับ ในสิ่งที่เฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมานี่ ลงโซเชียลนี่ มีแต่แนวดีๆทั้งนั้น สังเกตหลายสิ่งหลายอย่างนะครับเนาะ บ่ว่าสิการรับคนเข้ามานี่ อย่างตัวอย่างที่น้องอุ๋งอิ๋งนี่ครับ ถือว่าเป็นเพชรก็ว่าได้นะครับ เข้ามาก็เข้ามาธรรมดา มาหลังฮ้านซื่อๆนี่เอามาออดิชั่น บอสโจนี่เป็นคนที่มองการไกลนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนี่ คิดแล้ว คิดดีแล้วนะครับ จั่งเฮ็ดขึ้นมา บ่ว่าสิโปรเจกต์ต่างๆนี่ เพิ่นมองทะลุแล้วนะครับ ว่าตัวนี้มันสิไปได้หรือบ่ไปได้ เพิ่นต้องประสานงานก่อน คือกันกับสร้างบ้านนะครับ หาคนซื้อก่อนจั่งสร้าง นี่คือกันครับ งาน หางานก่อนจั่งหาคน หลักการบริหาร บริหารแบบนี้ครับ บ่มีคำว่าขาดทุน เรื่องนี้ต้องขอยกย่องจริงๆนะครับว่าเป็นผู้นำบริหารที่สุดยอดมาก ถ้าบ่เก่งจริง คงสิบริหารคนจำนวนมากยากนะครับ แล้วก็ต้องเอาให้อยู่ครับ เพราะว่าคนมันหลาย ต่างคนก็ต่างจิตต่างใจเนาะครับเนาะ ถ้าผู้ใดอยู่บ่ได้ก็ปล่อยไปแค่นั้นครับ บ่ต้องยื้อไว้ ยื้อไว้มีแต่สิเสียหายครับ ถ้าสิ่งไหนนะครับ ต้องอยู่ อยู่ด้วยใจนะครับ ถ้าใจมันบ่อยู่แล้ว มันเฮ็ดหยังก็ยากครับ เดี๋ยวมันก็หาแนวเองดอกครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนี่เพิ่นบ่ได้บังคับผู้ใดล่ะครับตอนนี้ คนที่เข้ามาใหม่ก็มีแต่คุณภาพทั้งนั้น เด็กน้อยนะครับซุมื้อนี้ บ่ว่าสิแก๊งปลาลูกคอกเอง หรือว่าสิน้องใหม่ไต่ดาว หรือว่าสิเป็นสาวน้อยแบนด์ โปรเจกต์ใหม่ รถแห่จั่งซี้นะครับ งานนี่แน่นตลอด ไปแสดงตรงไหนตอนนี้ถือว่าสังกะสีแตกนะครับ แค่มินิคอนเสิร์ตนะครับ บ่แม่นเต็มวงใหญ่ คนก็ยังหลาย แล้วแบรนด์ตอนนี้สาวน้อยแบนด์นี่กำลังสร้างขึ้นมา เพื่อสิเดินสายเข้าผับเนาะครับเนาะ เป็นแบรนด์ตัวเจ้าของก็ว่าได้ครับ แล้วตอนนี้หมอลำนี่ ไปอยู่ไสคนก็ติดตามครับ เพราะว่าคน เอาบอกเลยว่าคนต่างจังหวัดไปทำงานนี่ ไปอยู่ทั่วทีปแล้วครับ คนอีสานนี่ บ่แม่นว่าตอนนี้นะครับ ศิลปินบ่แม่นว่าแต่คนอีสานที่เบิ่งนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งนี่คนบ่ว่าสิเป็นภาคใดก็ยังติดตาม FC นี่บ่แม่นว่าแต่ขนาดในประเทศ ต่างประเทศก็ยังเบิ่ง แต่ว่ามันดีจั่งซี้ล่ะครับ โลกโซเชียลสามารถเบิ่งได้ บ่ว่าสิอยู่ประเทศใดก็เบิ่งได้เนาะครับเนาะ การสื่อสารมันก็บ่ยากครับ สิโทรคุยหรือว่าอยากเห็นหน้าก็วิดีโอคอลคุยกันได้ นี่แหละครับ ยุคซุมื้อนี้แทบสิตามนำบ่ทันล่ะครับ เพราะมันเร็วเหลือเกิน บ่ว่าแต่ผู้เฒ่าผู้แก่เด้อครับ ซุมื้อนี้ไฮเทคเบิดครับ มีไลน์มีเฟซกันเบิดล่ะครับ หรือว่าสิเข้ากลุ่มปิดก็ยังเข้าได้เนาะครับ มันบ่ธรรมดาดอกครับซุมื้อนี้ หรือว่าถ้าผู้ใดบ่มีก็ถือว่าค่อนข้างสิอาจสิล้าสมัย ต้องตามให้มันทันจักหน่อยเนาะครับเนาะ ยุคนี้มันวิวัฒนาการมันไปไกล บ่ว่าสิเป็นการแสดงตอนนี้นะครับ มันสิมีเอฟเฟกต์ มีอิหยังเข้ามาซอยดอกครับ บ่ว่าสิเป็นด้านหน้าเวที หลายๆสิ่งหลายๆอย่างครับ แสงสีเสียง มันเข้ามาซอยพัฒนาให้มันยิ่งขึ้นไปนะครับ เบิ่งโลดครับ ฤดูกาลหน้า บ่ว่าสิเป็นหมอลำคณะใดนะครับ แฟนคลับ FC มักคณะใด เบิ่งอันนั้นครับ แล้วก็มีแต่แนวใหม่ๆออกมาแล้วครับ คือมันเป็นโลกแห่งการแข่งขัน ก็มีแต่วงต้องพัฒนาตัวเจ้าของให้มันดีนะครับ คนจั่งสิติดตาม แฟนคลับ FC นะครับ แล้วก็แม่นสิเป็นบุคคลก็ตามเนาะครับ นั่นแหละครับ หม่องใดก็ต้องพัฒนาไปให้หมดครับ นี่แหละครับ บอสโจเพิ่นถึงเฮ็ดทุกมื้อนี้ ทางสื่อโซเชียลนี่เก่งแฮงแน่นอนครับ อย่างที่เห็นครับ ก็ต้องยกย่องกันนะครับ เก่งก็ว่าเก่ง ถ้าบ่เก่งก็ว่าบ่เก่งนะครับ ถ้ามีอิหยังก็แนะนำกันได้ ก็เว้าไปเลยล่ะครับ แนะนำกัน เพิ่นบ่แม่นว่าบ่รับฟังนะ เพิ่นก็รับฟังคือกันนะครับ ถือว่าเป็นการพัฒนาหมอลำไปนำกันนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับ ที่ติดตามรับชมรับฟังครับ